โอ้นี่มันเครื่องแม็กนี่นะเราไม่เคยใช้มาก่อนเลย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เอ้า ทำไมใช้แม็กไม่เป็นเหรอ
โอ้เครื่องมันคูลมากเลยครับคุณลุงครับ
นี่ลองฟังเพลงดูเนี่ยมีเพลงใน iPod นะนี่เดี๋ยวกดตรงนี้นี่
โอ้มันลื่นมือจริงๆเลยครับนี่เพลงอะไรครับเนี่ย
จะร้องมั่วๆสักเพลงมีเยอะมีเยอะ
นี่เพลงอะไรกันครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันนี่มันถอยนี่ให้หยุดไม่ฟังไม่เหี้ยจะมาฟังกูแล้วจ้าโอ้
แล้วพวกนี้มันยังกันลอก King of the Oz มาครับ music ก็ยังเหมือนเลยครับเนี่ยแต่งตัวก็เหมือน
โอ้ไม่เอาไม่เอากูไม่อยากฟังเพลงไอ้กูคุยไว้กูว่าอย่างนี้มึง ปิดไม่ได้มึงทำลายทิ้งเลยกูไม่อยากให้แจ็คกูมีเสี้ยวของไอ้ลิชแมนถอยทำลายมันทำลาย
ไปดูไหนครับไปดูไหนผมยังไม่อยากฟังมันแล้ว ไปลองนี่ที่ว่าคุณหัวอย่างเงี้ย
เสียวด้วย ทำไม
ลุงครับลุงรู้จักเด็กที่ชื่ออาตวันไหมครับ
แกจำตู้สมยศเท็กซัสได้ไหมที่แกจัดการด้วยพลังบอลไฟเมื่อหลายปีก่อน
ครับผม
ไอเด็กคนเนี้ยมันเป็นโคลนของไอตู้สมยศเท็กซัส ได้ข่าวมาว่ามันอาจจะพลังสูงกว่าถึง10 เท่าเลยซ้ำไป
จริงเหรอครับนี่ก็ดีนะครับเอาไปเล่นบอลเลยดีกว่าครับ
เฮ้ยไม่ได้จะบ้าเหรอ ลุงเฮอร์มาโน่มันเป็นลุงของไอ้อาตวันมันดูแลอยู่นะ อย่าเอาอะไรไปทำให้จิตใจมันเร่าร้อนเลยดีกว่าไม่ปล่อยมันไว้อย่างนี้แหละ
นั่นสินะครับ
เอาเป็นไรอะขี้ไม่ออก บอกแล้วกินผลไม้เยอะๆนะ
คิดไม่ออกเฮียอะไรนะครับผมอะเห็นอะไรบางอย่างในไอ้หนุ่มนั่นผมเห็นไฟแห่งฟุตบอลอยู่ในตัวมัน ลุงครับขอผมพาตัวเด็กคนนี้ไปเลยครับ ผมจะสัญญาผมจะปั้นมันเป็นยอดฟุตบอลให้ได้
ไม่ดีหรอก
ขอเลยครับ
ไม่เอา
ขอเลยครับ
ก็ได้เอา เราไปเกลี้ยกล่อมไอ้ลุงเฮอร์มาโน่มันปล่อยร้านมันมาเล่นบอลกับเราดีกว่าเนี่ย
คือว่า
เดี๋ยว เงียวเลย ฉันรู้ว่าแกจะพูดว่าอะไรไอ้บุ้งกี่แล้วก็ไอ้ยุน คำตอบคือโน ยังไงก็โน
นี่ไอ้เฮอร์มาโน่นะ การไปขัดขวางความฝันของหนุ่มๆเนี่ยมันไม่ดี นะดูอย่างฉันสิเนี่ยพยายามทำตัวให้เป็นหนุ่มอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเห็นไหมหนวดก็ตัดแล้ว นานๆทีก็มีสาวๆพาณิชย์มาติดเหมือนกัน ต้องพยายามทำตัวให้เปิดสกัด
หรือว่าพวกแกลืมไปแล้ว ว่า ไอ้ตู้ส้มยศเท็กซัส พวกแกลืมชื่อนั้นไปแล้วเหรอ สิ่งที่ผ่านมา มันช่างมากมาย มากมาย ชีวิต ที่ต้องเสียไป ฟุตบอลเป็นกีฬาที่เร่าร้อน น่ากลัวรุนแรง
ผมก็พูดมากนะครับคุณลุงเฮอร์มาโนถ้าเกิดมีคนห้ามคุณลุงเล่นกีตาร์มั่งคุณจะทำยังไงคุณจะชอบไหมล่ะ เอานะอาตะวันผมไม่ใช่ฝึกแกเป็นคนที่แท้จริงเป็นนักกีฬาที่สุดยอด เต็มตัวรับความโหดได้แล้ว เอานะหัวใจของการเล่นบอลเนี่ยคือการยิงประตูเยอะๆแล้วก็ทำให้โดนยิงดูน้อยๆนะเข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ ตอนนี้ผมได้รู้แล้วฟุตบอลอยู่ในสายเลือดของผม ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ผมมีความสุขเหลือเกินที่ได้เล่นมันผมมีความสุขกับมันมาก ผมรักมันผมรักการเล่นฟุตบอลที่สุดเลย โค้ชอันโดครับโค้ชอันโดครับ ผมเข้าไปเช็คใน เว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ในเมืองอะครับ คุณเมย์เขาบอกว่ามีการแข่ง third class ฟุตบอลนะครับเป็นการแข่งขันฟุตซอลครับพวกเราตั้งทีมลงไปแข่งกันเถอะครับ
โอ้มันดีจริงๆเลยเราจะได้รู้ว่าไอ้การที่เราซ้อมมันเนี่ยมันเป็นยังไง
ปัญหามันมีอยู่ว่า มันมีแค่2 คนนะครับฟุตบอลอย่างต่ำถ้าลงแข่งต้องมี3อะครับ แล้วผมจะหาคนที่ไหนมาเล่นด้วยครับเนี่ย
ฉันขอเล่นด้วย ฉันจะขอเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตู นอกจากจะรักษาประตูแล้ว ยังรักษาชีวิตพวกแกด้วย พวกเราทีมอาร์เคดไฟบอล
สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับการแข่งขันฟุตบอลภายในเกาะคุโรดะครั้งที่ 26 ครับอ๋อตอนนี้มีทีมหน้าใหม่ไฟแรงนะครับ Arcade Fireball โอ้โห รอบแรกก็ถล่มคู่ต่อสู้ไปอย่างถล่มทลายเข้ารอบมาเรื่อยๆเลยครับจากการประสานงานที่ยอดเยี่ยมของเด็กหนุ่มอาตะวันและคุณธโนอันโด ขอให้ทุกท่านสนุกเพลิดเพลินดูกันเล่นอันสวยงามของทีม Arcade Fireball ครับ
คุณลุงเสียว่าต้องไปเท่าไหร่ผมจะเอาคืนให้หมดเลยครับ
โอ้แฮนด์บอลครับแฮนด์บอลได้จุดโทษ
ได้จุดโทษ
พี่ครับได้จุดโทษแล้วครับ ถ้ายิงลูกนี้ได้แชมป์เลยครับพี่ยิงหน่อยครับพี่กัปตันอันโดแห่งทีมชาติไทย พี่ยิงหน่อยครับพี่ยิงหน่อยครับ
ไม่ได้หรอกฉันเคยผิดพลาดมาแล้วเพราะการยิงลูกโทษ ทำให้ทีมชาติไทยแพ้
ผมเชื่อมั่นในตัวพี่ครับพี่เป็นคนบอกไม่ใช่เหรอว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอะผมเชื่อมั่นในตัวพี่นะครับ
นายเชื่อมั่นในตัวฉันทั้งที่คนที่ประเทศของฉันน่ะไม่เชื่อฉันสักคนแต่นายกลับเชื่อเอาล่ะจะทำเพื่อนายเอาบอลมา
อ๋อทำไมหัวใจผมเต้นผิดปกติอย่างนี้หรือว่าผมดีใจมากเกินไป
ฉันบอกแล้วไง ฟุตบอลน่ะ มันเร้าร้อนเร้าใจกับคนหนุ่มอย่างมันมากเกินไป